สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอ การใช้ผงถ่านนะครับ ผงถ่านเพิ่มความหวานให้กับผลไม้นะครับ นะจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือ เราเคยทดลองใช้กับ ฝรั่งนะครับปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ ใช้ผงถ่าน ใส่กับฝรั่งปรากฏว่ารสชาติออกมา หวานกรอบนะครับ ทีนี้เราจะมาทดลองใช้กับเมลอนนะครับพอดี ที่ไร่อุดมสุขนะครับเรา ตอนนี้กำลังทดลองปลูกเมลอนนะครับเมลอนแบบอินทรีย์ อันนี้คือทดลองนะครับ นะปรากฏว่า ใช้ดินดีอุดมสุขนี่แหละ ใส่ถุงใหญ่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปลูก นะ จริงๆควรจะ ปลูกแค่ถุงละต้นนะครับแต่นี่พอดีบางต้นบางถุงก็ใส่ไปสองต้นนะ ทดลองดู ปรากฏว่า ผลออกมาก็ไม่เลวนะครับลูกใหญ่พอสมควร นะบางลูกก็ได้เป็นโลเหมือนกันนะครับ นะนี้ ตอนนี้ก็คือ อยู่ในขั้นตอนที่จะเร่งความหวานแล้วครับเพราะว่ามันใกล้จะสุก อ่าเพราะว่า อ่ามันเริ่มเกิดลวดลายแล้วนะครับ อ่าตอนนี้กำลัง เร่งให้อาหาร อาหารเสริมต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มรสชาตินะครับ แต่ทีนี้เราจะมาทดลองนะครับนั่นก็คือ เราจะใช้ผงถ่านนะครับ ผงถ่านไบโอชาโค ที่ไร่อุดมสุขเราผลิตผงถ่านด้วยนะครับ นะครับเพราะว่าเราเผาถ่าน นะเผาถ่านเสร็จแล้วก็ เศษถ่านที่เราได้จากการเผาถ่านนะครับเราก็ไม่ทิ้ง นะ แล้วก็เอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ ให้กับต้นไม้นะครับ อันนี้ก็คือผงถ่านขนาด ขนาดเล็ก นี่นะครับเป็นแบบเกล็ดถ่านนะครับ สำหรับเอาไป ใส่โคนต้นไม้ ใส่ไม้กระถาง หรือว่าเพิ่มรสชาติให้กับ ต้นผลไม้นะครับถ้า จริงๆแล้วผงถ่านนี่มีประโยชน์เยอะนะครับอย่างเพื่อนๆอยู่ที่บ้าน สมมุติว่าซื้อถ่านมาแล้ว เอามาหุงต้ม เศษเศษมันก็ไม่ไม่ควรทิ้งนะครับ เอามาทุบๆๆแล้วก็ใส่สมมุติว่าเราปลูกต้นมะม่วง ปลูกน้อยนาปลูกฝรั่งอย่างเงี้ยเอาลองไปใส่โคนต้นนะครับ รสชาติผลไม้จะดีมากนะครับ นะตอนนี้เราเคยทดลองกับ ฝรั่งมาแล้ว วันนี้จะมาทดลองกับเมลอนนะครับนะ อันนี้ก็คือ ผงถ่านนะครับ ที่เราผลิตขึ้นเองนะครับจากการเผาถ่านเสร็จแล้วก็เศษถ่านที่เหลือ เราก็เอามาบดนะครับพอบดปุ๊บ มาร่อนเราจะได้สามขนาดเลยนะครับ ขนาดที่ละเอียดก็คือจะเป็น เป็นฝุ่นเลยนะครับนั่นก็คือเราจะไปใช้ในการ ผสมปุ๋ยนะครับ ถ้าละเอียดขึ้นมาอีกระดับก็ก็ก็คือระดับนี้แหละ อันนี้เราจะเอาไปเป็น อาหารพืชนะครับเอาไว้ไปเสริม อาหารพืช ใส่ตามต้นไม้กระถาง นะอย่างนี้อย่างที่จะมาใช้กับเมลอนวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะเพิ่มความหวานให้กับต้นเมลอนนะครับ นะ แล้วก็ อีกเกรดหนึ่งก็คือจะใหญ่นะครับเกรดใหญ่ๆเลย ฉะนั้นก็สำหรับ มาสำหรับเพื่อนๆที่จะไปปรับปรุงดินนะครับไปผสมปุ๋ยปรับปรุงดิน นะเรามีขายใน Lazada ด้วยนะครับ สนใจก็ไปอุดหนุนได้ครับ นะ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเพื่อนๆมีถ่านเศษถ่านที่เหลืออย่าทิ้งนะครับ เอามาทุบๆๆแล้วก็ถ้ามีต้นไม้ปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ควรทิ้งเลย มาใส่ต้นไม้เพิ่มรสชาตินะครับเพราะว่า ในถ่านนะครับเขาจะมี เอ็น พี เค อยู่ครบนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือค่าค่า K เยอะมากนะครับ เยอะกว่า N เยอะเลยนะครับ นะ ไนโตรเจนมีคนมีมีระดับหนึ่งแต่มี มีเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่าที่โดดเด่นของเขาก็คือ ค่าโพแทสเซียม นะครับ นะครับค่าโพแทสเซียมก็คือเขาจะเพิ่มความหวานให้กับผลไม้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเขาก็จะใช้ ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกสิบ นะปุ๋ยชนิดนี้ก็คือเพิ่มความหวานนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ แต่ทีนี้ ผงถ่านนี้ก็คือเขาจะมีคุณสมบัติโดดเด่นอยู่ตรงที่ ค่าตัวที่สามคือค่า K หรือโพแทสเซียมเยอะนะครับเพราะนั้น เอาไปทดลองใช้กับพืชต่างๆค่อนข้างจะได้ได้ผลนะครับก็คือรสชาติจะดีรสชาติกรอบหวานนะครับ นะวิธี เราก็จะมาใช้กับ นี่แหละใต้โคนต้นเมลอนเรานี่นะครับ นะครับเราก็มา โรยโรยไปเลยครับ นะโรยให้ทั่วนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อย รดน้ำตามนะครับ นะนี่ก็คือ ผงถ่านไบโอชาโคได้จากการเผาถ่าน ที่เผาถ่านที่ผ่านอุณหภูมิสูงนะครับ แปดร้อยองศาถึง หนึ่งพัน องศานะครับ ก็ได้ถ่านออกมานะ ก็คือใส่ลักษณะนี้ครับ จะเป็นผลผลไม้ได้ทุกชนิดนะครับถ้ายิ่งยิ่งเราทำในครัวเรือนปลูกกินเอง นะเป็นพวกอินทรีย์ควรทำนะครับ มัน เพราะว่าถ่านพบเรา ไหนๆเราก็มีเศษถ่านแทนที่จะทิ้งนะครับ เอามาทุบทุบทุบ ใส่ตามโคนต้นไม้แบบนี้นะครับ อย่างนี้มันก็จะทำให้ รสชาติดีนะครับนะ แต่เราเคยทดลองมาก็คือนั่นเป็นฝรั่งนะครับนี่นี่เพิ่งทดลองนะครับ ใช้กับเมลอนนะเพราะเมลอนเราเริ่มโตแล้ว นะเดี๋ยวให้ดูลูกเมลอนนี่ อันนี้ก็คือ ปลูกแบบอินทรีย์นะครับไม่ใช้สารเคมี นะเราใช้ น้ำส้มควันไม้นะครับในการไล่แมลงแล้วก็ ใช้ปุ๋ยที่เราผลิตขึ้นเองนะครับ ใส่ในกระถางแล้วก็ปลูก นะจริงๆแล้วควรจะปลูก ถุงละต้นนะครับแต่นี่พอดี ต้นมันเหลือนะครับก็เลย ใส่ไปสองต้นเลย นะครั้งต่อไปคงจะใส่ ถุงละต้นพอ นะ เพื่อจะให้ลูกลูกใหญ่นะครับแล้วก็รสชาติก็จะดีด้วยนะครับ นะนี่ก็คือ เมลอนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คือนำเสนอ เศษถ่านที่มี อยู่ประจำครัวเรือนนะครับทุกๆบ้านก็มีนะครับ กินปิ้งย่างกันเศษถ่านที่เหลือ ก็อย่าทิ้งนะครับ เศษถ่านนี้เขามีคุณสมบัติก็คือเพิ่มความชื้นให้กับดินนะครับถ้าสมมุติว่าเรา มาไม่มีต้นไม้ก็เอาฝังไว้ในดินฝังไว้ใต้ ครับหน้าบ้านอย่างเงี้ยมันก็ดินดินก็จะชุ่มชื้นนะครับ นะปลูกอะไรก็จะสวยงามนะครับ ก็มาฝากเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองไปทดลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ